สวัสดีครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ ผมนำเสนอเรื่องรูปสลัก พระเจ้าสุริยวรมัมที่สอง ที่กำแพงปราสาทนครวัดว่า ในมือซ้ายถืออะไร และได้เฉลยไปแล้วว่าในมือซ้ายทรงถือสังข์มงคล เป็นสังที่อยู่ในมือซ้ายของพระนารายณ์หรือพระวิษณุ เนื่องจากพระเจ้าสุริยวรมัมที่สองทรงนับถือพระวิษณุ พูดถึงการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู พบหลักฐานสองลัทธิหลักคือ หนึ่ง ไวษณพนิกาย นับถือพระวิษณุ หรือพระนารายณ์เป็นเทพเจ้าสูงสุด สอง ไสยวนิกาย นับถือพระศิวะ หรือพระอิศวร เป็นเทพเจ้าสูงสุด การนับถือไม่ได้แยกกันโดยเด็ดขาด เราเห็นรูปสลักหน้าบันของปราสาท เป็นรูปพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ แต่ภายในปราสาทกลับเป็นศิวลึง รูปสลักจากระเบียงปราสาทนครวัด มีพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เมื่อพระเจ้าสุริยวรมัมที่สอง ทรงทำพิธีรวมญาติ อันได้แก่ พระราชวงศ์ พราหมณ์ปุโรหิต นักบวช ขุนนางผู้ใหญ่ ทั้งฝ่ายทหาร และพลเรือน ฝ่ายใน กับฝ่ายหน้า รวมถึงราชตระกูลที่ยังทรงพระเยาว์ในพิธี ถือน้ำพิพัสตยา โดยการจำลองพิธีกวนเกษียณสมุทร เมื่อสิ้นพิธีนี้ พระเจ้าสุริยวรมัมที่สอง จะได้รับการยกย่องว่า พระองค์คือ บรมวิษณุโลก คือพระวิษณุผู้สถิตอยู่บนโลก ภาพที่เห็นเป็นภาพทรงเป็นประธานในการกวนเกษียณสมุทร โดยพระองค์ถือหางนาคที่พันรอบเขามันทรคีรี ที่เอามากวนเกษียณสมุทร คือทะเลน้ำนม ในภาพแกะสลักชุดนี้ยังแสดงถึงชาวสยามที่ได้เข้าร่วมในพิธีนี้ด้วย พิธีกวนเกษียณสมุทรนี้ กรุงศรีอยุธยารับแบบแผนไปจากเมืองพระนคร แล้วเรียกว่าพิธีชักนาคดึกดำบรรพ์ คำนี้มาจากภาษาขอมว่า ตึกตะบัน ตึกคือน้ำ ตะบันคือต่ำ แปลว่าตำน้ำ หรือกวนน้ำในทะเลน้ำนม คำว่า ตึกตะบัน ปัจจุบันเรามาใช้เรียกว่า ดึกดำบรรพ์ หมายถึงสมัยโบราณนานมาแล้ว ราชสำนักกรุงศรีอยุธยาพัฒนาการละเล่นชักนาคดึกดำบรรพ์ให้ประณีตขึ้น ก้าวหน้าเป็นการเล่นรามเกียรติ์ ภาพจำลองการชักนาคดึกดำบรรพ์ปรากฏที่สนามบินสุวรรณภูมิที่หลายท่านเคยพบเห็นมาแล้ว ประติมากรรมกวนเกษียณสมุทรหรือเทวตำนานกวนเกษียณสมุทร
Scene of the churning of the milk ocean.
พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อันก่อกำเนิดน้ำอมฤต ประติมากรรมชิ้นนี้ประกอบไปด้วยพระนารายณ์สี่กร ทรงประทับอยู่เหนือเขามันทรคีรีมีฝ่ายเทวดาเก้าองค์และฝ่ายอสูรเก้าตนต่างยืนดึงพญานาค หรือพระยาวาสุกรีที่เลื้อยพันเขามันทรคีรีโดยมีเต่ายักษ์กูรมวตาร ปางที่สามในนารายณ์สิบปางใช้กระดองรองรับภูเขา รูปการจับหางนาคของพระเจ้าสุริยวรมัมที่สองยังเป็นเค้ามูล ให้รู้ถึงพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาที่มีองค์การแช่งน้ำเป็นวรรณคดีสำคัญ ผมจะนำบางส่วนขององค์การแช่งน้ำที่เขียนโดยอักษรเฉียงพราหมณ์หรืออักษรครึนมาให้ดูในที่นี้ วันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ จะเล่าเรื่องใหม่ให้ฟังอีกในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ